สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัยชาแนล ขอนำเสนอ เหรียญชนิดราคา ยี่สิบบาทนิกเกิล สำหรับเหรียญนี้ จะเห็นกันว่า ไม่มีตัวอักษรชี้แจง หรือ กำกับเหรียญอย่างใดเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ผมชอบมาก เพราะว่าด้านหน้าเหรียญ เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สะอาดตานะครับ เกลี้ยงๆไม่มีตัวอักษร สำหรับด้านหลัง จะเป็นเหรียญในวาระ การประชุมอาเซียน ธนาคารพัฒนาแห่งอาเซียนนะครับผม เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือปีพศสองพันนะ ปีคศสองพันนะครับ เป็นรูปเงินพดด้วงครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีเหรียญนี้ก็ติดต่อสอบถามกันได้ครับผมยินดีแบ่งปันครับ ท้ายนี้ รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ